สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ มาดูเทคนิคเร่งยอดขายด้วยยาแรงนะครับ ช่วงนี้มันเรียกว่าปิด คิว หนึ่ง ไปแล้วเนาะผมไม่แน่ใจว่า performance ของแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ขอให้เข้าสู่ คิว สอง ไปอย่างสวยงามนะ แต่ถ้าใครที่กำลังขาดยอดนะครับ ต้องเร่งในช่วง คิว สอง เนี่ย ผมก็มีเคล็ดลับมาฝากนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือผลประโยชน์นะครับ ก็คือส่วนลดนั่นแหละครับ ต้องทำโปรโมชั่นนั่นเองนะ เพื่อเร่งยอดขายกระตุ้นการขายนะ ส่งเสริมการขายเขาเรียกว่าโปรโมชั่นเนี่ยนี่แปลตรงๆเลยแปลว่าส่งเสริมการขายนะครับ ลดแลกแจกแถมครับ จัดไปนะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องกัก อันนี้ถ้าใครขาดยอดนะ ก็ไปลองไปคิดโปรแกรมมาหรือว่าไปเสนอเจ้านายนะครับ ให้อนุมัติเรื่องนี้นะครับ อย่างที่สองครับ คือการกลับเข้าไปขาย Key Account แล้วก็ให้ผลประโยชน์นะครับ ก็เหมือนโปรโมชั่นนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราโปรโมชั่นเนี่ยไปเน้นพวกลูกค้าเก่าไว้ก่อนนะครับ ข้อดีเลยก็คือลูกค้าเก่าเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ เขาก็มีโอกาสที่จะซื้อเราเร็วขึ้นนะครับ อย่างที่สามนะคือการวิ่งกับ partner นะ อันนี้ค่อนข้างเร็วนะ อันนี้ผมใช้แล้วมัน work นะ ผมจะเล่าเรื่องการทำธุรกิจโดยการหา Channel Partner นะครับ Channel Partner คือการหาคู่ค้าที่ทำธุรกิจคล้ายๆเรา จริงๆ Channel ที่ดีที่สุดคือทำธุรกิจคล้ายเรากลุ่มธุรกิจใกล้ๆเราเนี่ย แต่ไม่ได้แข่งกัน เพียงแต่เราอ่ะไปเสริมเขาได้นึกออกไหมคือเขาขาดสิ่งที่เรามีอ่ะนะครับ แล้วเขาก็สามารถแบบไปคุยกับลูกค้าตรงเนี่ยอันนี้คือ match สุดนะครับ ก็คือเขาจะเห็นประโยชน์เลยว่าเฮ้ยของเราอ่ะมันโอเค เขาก็จะทำการเลือกเรานะครับเป็น partner แล้วก็วิ่งให้แบบอย่างง่ายนะ อันนี้ผมแนะนำว่า work case study ก็คืออย่างผมขายเรื่อง เอ ไอ ใช่ไหมบริษัทที่เป็น partner ก็คือบริษัท Marketing นะครับ ที่เขาทำพวกงาน Creative งานวิดีโอ แต่เขาไม่มี เอ ไอ ใช่ปะพอเขามี เอ ไอ เนี่ยมันก็คือเหมือนไปเสริมเลยนะครับทำให้เขาเร็วขึ้นแกร่งขึ้นนะครับ อันนี้คือเรื่องของการหา Channel Partner นะ ค่อนข้างเร็วตรงที่ว่าถ้าเกิดมัน work อ่ะเขาจะวิ่งลูกค้าตรงของเขาให้นะครับ โอกาสได้อ่ะค่อนข้างสูงโอหรือโอกาสได้นำเสนอ budget อ่ะมันค่อนข้าง strong กว่านะครับ ก็เลยคิดว่ามัน work มากนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างต่อมานะครับ คืออย่างที่สามเนาะอ่าอย่างที่สี่แล้วเนาะเมื่อกี้อย่างที่สามคือ Channel Partner นะครับ อย่างที่สี่เนี่ยคือการหาสินค้าใหม่นะครับ หรือพยายามหารายการสินค้าที่ลูกค้าขาประจำเนาะอันนี้เซลล์ก็จะต้องไปดู list ว่ามีลูกค้าปัจจุบันเนี่ยประเมินความสัมพันธ์ก่อนนะครับ ถ้าแบบพอใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็พยายามเอาสินค้าที่เขายังไม่ซื้อครับ ไปขายเขาให้ได้ คือมันเร็วที่สุดแล้วอะคือคุณคงไม่ได้ขายของอย่างเดียวถูกไหมคุณอาจจะขายประมาณสิบอย่าง เขาอาจจะซื้อคุณแบบห้าอย่างสามอย่างห้าอย่างอะไรเงี้ย ทีนี้คุณก็ เอาตัวที่เขายังไม่มีเนี่ยอย่างน้อยโอกาสในการนำเสนอมันมีแน่นะครับแล้วมันก็ทำให้เปิดกว้างนะครับในเรื่องของการเปิดใบเสนอราคาจนถึงขั้นซื้อได้นะครับอันนี้ก็อย่างที่สี่นะครับเนาะอย่างที่ห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ หาสินค้าใหม่จาก การหา partner อันนี้เหมือนกันนะครับเราก็ไปประเมินดูว่าเรามี partner ไหม ที่เราขอสินค้าเขามาขายเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเร็วนะ มันก็จะทำให้เราอ่ะมี list สินค้าเนี่ยเข้ามาอยู่ในมือเร็วขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเอาของใหม่ไปขายโดยที่ไม่ต้องคิดไม่ต้องไปแบบลงทุนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องไป แบบซื้อเข้ามาก่อนแล้วไปขายทีหลังนะครับอย่างผมเนี่ยถ้า เอ ไอ เนี่ยมันอาจจะตันๆสมมตินะ ผมก็ต้องไปหาอะไรที่มันเป็นโปรแกรมเป็นซอฟต์แวร์อื่นๆอะไรเกี่ยวกับ marketing เทคโนโลยีอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยมันก็เป็น field เดียวกับ เอ ไอ ไง เพราะว่าผมก็คงไม่มีเวลามาผลิตของแล้วนะครับเหมือนผมก็เป็นนายหน้าอีกทีอ่ะคือเซลล์ไงเซลล์ถูกไหมเหมือนเซลล์อ่ะ คือถ้าเราขายเนี่ยไม่ค่อยได้แล้วอ่ะของมันเริ่มตันอย่างเงี้ยมันเริ่มไปไม่ได้อ่ะเร็วสุดก็คือไปหาของเจ๋งๆมาขายนะครับเนี่ยมันก็คือหลักการรีบเพิ่มยอดขาย นะครับรีบแก้เกมเนาะอันนี้บริษัท เอส เอ็ม อี อ่ะจะค่อนข้างคล่องนะครับเพราะว่าตัดสินใจได้ไวนะครับในเรื่องที่ห้านี้เนาะอย่างที่หกเนี่ยคือการอัดเรื่องของค่า Commission Incentive เพิ่มขึ้นนะครับ Commission เนี่ยต้องแต่ต้องบอกก่อนนะมันไม่ได้ว่าเป็นยาแรงซะทีเดียวนะสมมติคุณเป็นเจ้าของทีมอย่างเงี้ยคุณ เอ่อคุมทีมขายอยู่อ่ะ มันก็เป็นสารกระตุ้นอย่างหนึ่งนะครับให้เซลล์อ่ะแบบขยันมากขึ้นอันนี้ก็เสริมกับเรื่องโปรโมชั่นหรือว่าเรื่องให้ไปขายสินค้าใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าเร่งให้ไปปิดลูกค้าใหม่อย่างเงี้ยคอมมิชชั่นเนี่ยมันตรงตัวก็คือว่าเพิ่มเรื่องของการจ่ายผลประโยชน์อันนี้ชัดเจนให้มันสูงขึ้นอย่างเงี้ยให้มันล่อตาล่อใจมากขึ้นเปอร์เซ็นต์มากขึ้น Incentive อ่ะเขาเรียกค่าจูงใจอันนี้ตรงๆเลยก็คือว่า อย่างคุณบอกว่าเฮ้ยมึงรีบไปปิดลูกค้าใหม่เนี่ยอีกสิบเจ้าเนี่ยคือเราอยากได้ฐานลูกค้าใหม่ใช่ป่ะเซลล์ก็จะได้กระหายแล้วก็รีบไปทำตรงนั้นให้ได้นะครับเพราะว่า Incentive เนี่ยมันจ่ายทบกับคอมมิชชั่นต่อนะครับมันก็ทำให้เซลล์อ่ะได้ประโยชน์สองต่อนะเราต้อง ยินดีที่จะแบ่งปันผลประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องฉีดสารกระตุ้นไงเนี่ยเขาถึงเรียกว่ายาแรงเนาะอันนี้ก็คือจะตรงกับตัวเซลล์โดยตรงเลยนะครับแต่เซลล์อ่ะเราก็ต้องมีระบบที่ดีนะอย่างพวกระบบการจัดการฐานลูกค้าระบบที่รู้ เรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยซึ่งไอสิ่งนั้นคือ CRM นะครับ Sales Report ก็ต้องแม่นหน่อยนะครับ CRM ก็ต้องกรอกครบ เพื่อให้เราอ่ะอย่าง Incentive อ่ะมันจะได้มีกลยุทธ์หน่อยว่าเฮ้ยมึงจะไปเน้นขายใครก่อนอย่างผมก็จะบอกว่าเฮ้ยเซลล์มึงไปเน้น key account ก่อน หรือไปเปิดลูกค้าใหม่เนี่ยมันจะได้แบบวิ่งตรงหน่อยเอ้ยอันไหนมันยังไม่มีใน Database อ่ะมึงวิ่งเลยใช่ไหมฟรีสไตล์แย่งกันเลยแต่มันไม่ใช่วิ่งทับกันเนาะแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันวิ่งที่ไหนบ้างว่าไอ้เซลล์คนนี้มันวิ่งที่นั่นมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็มั่วอยู่ดีถูกไหมมันเหมือนแบบมีเซลล์ case study ผมก็คือบริษัทใหญ่อย่างกลุ่มพวกปตท เอส ซี จี อ่ะ ไอ้นี่ก็บอกเคยวิ่งไอ้นั่นก็บอกเคยวิ่ง แต่ไม่ได้บันทึกไงว่ามึงวิ่งปตทไหนสผ จี ซี โอ อาร์ อะไรมันมีตั้งเยอะถูกไหมมันก็เลยต้องมานั่งวิเคราะห์มันเสียเวลานะครับ แล้วมันทำให้ไอ้คนที่อุตส่าห์นัดได้มันก็เซ็งไงแบบเอ้ยเฮียก็ไปติดกับไอ้คนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยผลก็คือมันก็ไม่ work นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการนัดหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของ เรื่องของการฉีดสารกระตุ้นเนี่ยผมก็แนะนำประมาณนี้นะครับ ค่อนข้าง work นะสำหรับใครที่บริหารทีมขายอยู่นะครับ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ Sales Director นะฮอตมาก บุฟเฟ่โรงแรม สอง วันเต็มนะครับโนโวเทลสุขุมวิทเรียนทั้งวันนะ รับรองว่าคุณฉีดสารกระตุ้นได้ต่อเนื่องเลยนะครับพบกับคุณวิทยาเซลล์ได้ใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ